มาอีกแล้วครับผม เก๋าใส่งามๆเลยครับผม เฮ็ดเป็นคาสโกะย่างเกลือนะครับผม นี่นะครับผม เนื้อปลาเก๋าครับ เป็นตาแซ่บขนาดครับผมพี่น้อง นี่ยั่วๆ ยั่วๆ โอ้ย เนื้อเป็นตาหวานครับ ครับ กราบสวัสดีนะที่มาหาอยู่หากินทุกๆท่านนะครับผม มื้อนี้ออกหมายลงเรืออีกคือเก่าครับผม มากันสองคนนะครับ กับพี่โยครับผม อันนี้เป็นเรือที่เฮาสิลงกันนะครับ อุชิโอมุระมารุนะครับผม <laughs> อุชิโอมารุนะครับผม มากันสองคนครับมื้อนี้ ตกเป็นโคมาเซ เป็นเหยื่อล่อนะครับผม ตกปลาไท่นะครับ ตอนนี้ก็ตี 4 ครึ่งครับ เดี๋ยวเรือเพิ่นก็สิออกประมาณตี 5 นะครับผม โอเค เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เอามาก็บ่มีหยังครับผม ที่จริงเบ็ดนี่ก็เรือเขาก็มีให้ครบทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นเบ็ดเจ้าของเอง เอามาใส่เองดีกว่านะครับผม ชินมือคุ้นมือกว่านะครับ ก็มีถังแล้วก็แนวอยู่แนวกินครับผม เอาไปอยู่ไปกินนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวขนอุปกรณ์ไปลงเรือกันครับผม นี่เรือออกไปแล้ว อันนี้คนละลำนะครับผม อันนี้เป็นของเขานี่อยู่ลำพี้นะครับ <laughs> หนาวบ่ <laughs> ฮ้อนนะผม <laughs> ใส่หลายตัวหลาย โอเคครับ แล้วนะ ตอนนี้ก็ทยอยกันลงเรือกันมาใกล้สิเบิดแล้วนะครับผม <laughs> ก็คนไทยสองคนแค่นี้แหละครับผม <laughs> นอกนั้นก็มาแจมกับคนญี่ปุ่นเพิ่นนะครับ รอเวลาครับผม ก็ค่อยๆทยอยเรือออกไปเรื่อยๆแล้วครับ ผมลืมบอกสถานที่นะครับผม สถานที่ก็ที่มาประจำนะครับผม อยู่อิวากะนะครับผมนี่ จังหวัดชิบะนะครับ ผู้ใดมักลงเรืออยากลงเรือก็มานำกันได้นะครับผม คนไทยในญี่ปุ่น ค่าเรือก็ 9,000 เยนนะครับ สำหรับน้าๆที่มักตกปลาหาอยู่หากินนะครับผม ลองมาม่วนๆนำกันนะครับ <laughs> ขอคนที่มีใจรักอีหลีนะครับผม <laughs> เพราะว่าบางเทื่อบ่ได้ปลามันก็อาจสิท้อได้นะครับ โอเคครับ กินยาแก้เมาเรือแล้วกับพี่โย <laughs> คนละเม็ด ต้องกินก่อนลงเรือครึ่งชั่วโมงนะครับผม <laughs> หนาวว่าสั่นไปโยว่ะ นี่ชุด ลงเรือนี่ผมก็ไปเปิดมาใหม่นะครับนี่ <laughs> ซื้อมาใหม่ นี่เงี้ยเพิ่นมีให้นะครับผม แช่น้ำไว้ให้มันละลาย ก็สิมี เบ็ดมี ตะกั่วมี พวกสลิงลวดนี่หมู่นี้ครับให้นำ แต่ถ้าขาดนี่ก็ต้องบอกเพื่อนนะครับผมก็ต้องเสียตังค์ให้เพื่อนอีกโอเคครับเดี๋ยวพุ่นละไปลุ้นกันอยู่หม่องไม้ ได้แต้มได้ตัวบ่มื้อนี้สิหมานบ่กับพี่โย ผู้ใดสิหมานกว่ากัน <laughs> โอเคนะครับนาๆก็ น่าจะถึงหม่องถึงบ่อนแล้วนะครับผม โอ้ขับเรือมาโดนเติบครับผมประมาณ40กว่านาทีพุ่นติ เกือบชั่วโมงครับ นั่งเรือมา คลื่นมื้อนี้ก็ บ่เท่าใดนะครับผม นี่ถือว่า ดีแล้วนะครับคลื่นนี่ เขตนี้นี่ คลื่นแรงครับผมบ่คือแถวโตเกียววังไอ้พวกที่เป็นอ่าวเป็นวังนะครับ คลื่นก็สิเข้าไปบ่ฮอดเนาะ แต่ไอ้นี่ก็ คลื่น ค่อนข้างจะบ่ค่อยแรงปานใดนะครับมื้อนี้ ก็สิโอเคอยู่นะ เดี๋ยว เตรียมอุปกรณ์ เตรียมเหยื่อก่อน ถังครับ นี่วางเลย ชึบ แกะออก ฉีกเลยครับผมฉีกเทเลย นี่ อึ๊บ นี่เป็นตะกร้อนะครับ ตะกร้อผมก็ลืม เอามานะครับผมอันนี้ก็เป็นของเรือนะครับ นี่เป็นเบ็ดนะครับผม โอ้ตะกัวตก ซื้อมานะครับเนี่ยเบนซื้อมาเอง มันก่อกับลวดไว้ยาตัวนี้ ชึบ นี่
棚っていうよりは13メーターから海底26の間で、
13 เมตร
まばらにね、ついてます。
มีตาบอกนะครับผม
あと、トイレがですね、
8
後ろキャビン、
9 10
左側のドアになってますから、
4 15 16 7
利用の方はね、男女兼用、後ろ、左側のドアです。トイレットペーパーはね、なくなったら棚の上にありますから、それをお使いください。と、水ね、清水屋のシャワーがついてますから、後ろのトイレのとこに。手洗い等ね、
เอ้า
自由に使ってください。
คันเบ็ดผมไหมก็หมุนดิ
と、男性用前にもね、あります。と、コマセ砂糖ね、販売してますから、なくなった方はね、こちらに言ってください。操舵室の方は立ち入り禁止なんでね、またもしお願いします。
โอ้ของกันกับของพี่โย้ย โอ้ปลาอย่างเนาะครับนั่นนะ บางกล้องชิบหายเลยชูชีพ ปลาอะไรปลาอะไร โอ้มีบาลู เมบารุเมบารุ よし แต้มแรกครับผม โอ้ ใส่งามอยู่นะครับนี่ เก๋าเก๋า เก๋าอย่างนี้ต้องเจอเงียนั่นวะ อิวาชิวะ จึงเจอกุ้งใหญ่ผม มาเก๋าต้องเจอกุ้งใหญ่ โห ชูชีพบังกล้องเด้อครับนั่นน่ะขอโทษเด้อ หลายๆ พี่โยได้ ปลา ไทยขึ้นมาแล้วตัวหนึ่งมั้งเลย บ่ได้ถ่าย <laughs> โอ้ย <laughs> เบ็ดก็เลย <coughs> โอ้หนาวครับ เย็นมือ <laughs> ตอนยังบ่ลงเรือก็ยังบ่หนาวปานใด มาอีกแล้วครับผม แต้มที่สอง ดึงบ่แห้งวะ ปลาหยังปลาหยัง โอ้ยปลาเก๋าอีกแล้ว <laughs> ปลาเก๋าปลาเก๋า ไหนจะเมียบาลูนี่นะครับ แต้มที่สองครับผม โอ้กุ้งใหญ่บ่กินว่ะ เปลี่ยนเหยื่อไหมกัน ปลาหน่อย โอ้เสียชูชีพกับบังกล่องเด้อครับนั่นน่ะขอโทษเด้อ <laughs> คันบ่ใส่ก็บ่ได้นะครับผม ฮะ ปลาหน่อย อุ้ย โอ้ ปลาเก๋าครับมาฮาตะ งวดที่แล้วได้ตัวละ2 กิโลเนี่ย นี่ เก๋าเก๋าเก๋า เก๋าครับ งวดที่แล้วได้ตัวละ2 โลครับนี่ตัวเดียวด้วยปลาเดียวกันนี่แหละ เอา โดดออก ปลาเก๋าตี ปลาเก๋าต้องเจอเงี้ยนี่ครับผม เงี้ยปลาซาบะครับเอ้ยปลาอิวาชิครับผม ลองเบิ่ง เก๋าครับปลาเก๋า ตกปลาเก๋า ตกปลาเก๋า <laughs> เงี้ยปลาอิวาชิ มื้อนี้เฮาบ่เน้นแล้วปลาไทยแล้วตกปลาเก๋าดีกว่า 23 เมตร 23 เมตร มีตัวน้อยต้องมีตัวใหญ่ไหม อุ้ย โอ้ยโอ้คลื่นก็เริ่มแห้งแล้วบัดนี้ ตอนแล้วโอ้ยบ่อยู่ โอ้อยู่ หน่อยบ่วะ เอ้าหลุดซ้ำ บ่อยู่ซ้ำครับ น่าจะปลาหน่อยนะมันตอด เหยื่อใส่เดือน เงียบเลยบัดนี้ เงียบหลอนบ่ เงียใส่เดือนก็บ่ได้ซื้อมาได้บัดนี้ เงียหลอนวะ นี่แหละเวลาเปิดกล้อง <laughs> มักเป็นบ่ครับนั่นน่ะเปิดกล้องบ่ได้เด้อ โอ้เงียหลอน โอ้ยมาต่อเอาปลาอิวาชิอีหลีวะ มันต่อเอาปลาอิวาชิครับ แสดงว่าปลาเก๋า โอ้ย โอ้เนื้อก็เละเบิดแล้วครับอิวาชิก็เลย โอ้เงียอ้อยก็สิเบิดแล้ว เบิดไว้แต่ว่าเงียอ้อย ปลาหน่อยวะ ดึงคอยแท้ ฮะ ถือปลาหน่อยวะ คือว่าของกับปลาบ่ได้ของนะ โอ้เคียงไอ้ชุดชูชีพ <laughs> โอ้ยปลาไอ้เกาอีกแล้วปลาโคยปลาเกา มาฮาตะ เฮ้ย โอ้ ว่าอยากได้ปลาเก๋า มันได้แต่ปลาเก๋าอีหลี <laughs> อิหยัง 20 คือหยังแล้วว่าเหรอ นี่ โอ้ย ครับนั่นน่ะ เก๋าใส่งามๆเลยครับผม ครับนั่นน่ะ กล้องก็เปิดได้แน่บ่ได้แน่นะครับผม นี่ผลงานพี่โยนะครับผม ได้บักหลายเลยครับผมพี่โย <laughs> เบิ่งผลงานผมครับ อันนี้ครับ ของผมเป็นปลาเมบารุนะครับผม ปลาเก๋าสามตัวกับปลาไทยอีกตัวหนึ่ง ไทยน้อยอีกสองตัวอยู่ข้างล่างครับผม 3 นิ้วนี่แหละ <laughs> บ่ได้ถ่ายคลิปนะครับ กล้องก็เปิดได้แน่บ่ได้แน่นะครับผม นี่ผลงานครับผม ไปยาวๆครับผม มื้อนี้เพิ่ง 7 โมงครับ โอเค เดี๋ยวเพิ่นส่งสัญญาณให้ลงเบ็ดได้แล้วครับผม บรรยากาศเลย บรรยากาศลงเรือ มืออาชีพ มืออาชีพ พี่โยครับ พี่โย <laughs> มืออาชีพ <laughs> โอ้ มากูหมู่กูพวกเอ้ย มายามใดก็ได้ ซาบะตัวหนึ่ง โอเค ลุยต่อ ตกปลาจนจะกลับบ้านแล้ว แต้มนี้โตเลยครับ ได้แต่ปลาตอนเช้านะครับผม เออ คาสโกะ คาสโกะหน่อยนี่ โอ้ย ตกเอาอยู่ไอ้ขอบฝั่งก็ได้เด้อเนี่ย <laughs> ไม่ได้ปลาเลยครับผม ผมได้แต่ปลาเก๋านะครับนั่นน่ะ ไม่ได้เตรียมเหยื่อมาครับผม โอ้ มีแต่ปลาเก๋า เก๋าไอ้ตัว ครับนั่นน่ะ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม โอ้ ตกปลาบ่ได้ บ่หมานเลยครับมื้อนี้ ได้ส่ำนี้แหละครับผม ผมสิหมานแต่ปลาเก๋านะครับ เดี๋ยวเรือขึ้นฝั่ง เดี๋ยวสิเอาผลงานให้เบิ่งอีกนะครับผม นี่ของพี่โยครับผม แบตกล้องกับเบิดนะครับ บ่ได้ถ่าย โอ้ย บ่ค่อยหมาน มื้อนี้ โอเคครับผม ขึ้นไปเบิ่งผลงานอยู่ฝั่งเด้อครับผม ครับ นานาก็กลับมาฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้ก็เฮ็ดปลาแล้วเรียบร้อยครับ แวะเอาปลาไปให้คนญี่ปุ่นกินนำสองสามตัวครับผม พอดีคุณยายคนญี่ปุ่นลาวจ่มอยากกินปลานะครับ ผมก็เลยแบ่งไปให้ลาวเฮ็ดกินนำนะครับ อันนี้ผมก็สิเอามาเฮ็ดเป็นคาสโกะย่างเกลือนะครับผมนี่ เฮ็ดแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมก็บ่ได้ถ่ายให้เห็นตอนเฮ็ดนะครับผม เพราะว่าครัวก็สกปรกซะเหลือเกินนะครับ นั่นน่ะ นี่ครับ อันนี้ก็เตรียมไว้ต้มยำนะครับผม ไว้ต้มยำมื้อหลังนะครับ สองสามตัว แล้วก็สิเฮ็ดซาชิมิกินเบิ่งจักโตนะครับ มันสิเป็นรสชาติจั่งใดนะครับ รอติดตามครับผม อันนี้ผมก็สิเอือบเกลือย่างเลยครับ โอเค นี่นะครับผม เนื้อปลาเก๋าครับ เป็นตาแซ่บขนาดครับผมพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผมสิแล่เอาเป็นชิ้นน้อยๆ นะครับ บัดนี้เฮ็ดซาชิมิกินลองเบิ่งครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม เมนูปลาเก๋าย่างเกลือนะครับผม แล้วก็มีซาชิมิปลาเก๋านะครับ อันนี้เป็นกุ้งนะครับผม ผมซื้อมาตกปลามื้อนี้แหละครับผม ก็เป็นกุ้งที่ในซุปเปอร์ที่เอามาเฮ็ดกินนี่แหละครับผม แต่ผมอยากเอาไปลองตกปลาเบิ่งครับ เอาไปตกเบิ่งแล้วมันตกบ่ได้ครับผม ผมก็เลยเอามาชุบแป้งทอดกินซะเลยครับผม นี่ครับ นั่นน่ะครับ กับข้าวง่ายๆครับผม มื้อนี้เฮาสิมากินแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับผม นี่ซาชิมิ เฮาก็มี นี่โชยุครับผม กับวาซาบิครับ นี่ โอเคนะครับ อันที่เหลือนั่นก็เอาไว้ถ้าต้มยำนะครับผม อันนี้ก็กินของมื้อนี้ก่อนนะครับ เอาไว้เฮ็ดกินมื้อหลังนำนะครับผม นี่ครับ เป็นไงครับผม อายหุยๆเลยครับผม เนื้อขาวโจ๊ะโละครับ พี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาด โอเคครับผม ก็ขอบคุณนาๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับผม สิไปหาอยู่หากินทางใดก็ฝากติดตามรับชมนำครับผม มื้อนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนครับผม หิวข้าวแฮงครับ <laughs> พ้อกันคลิปหน้าครับผม กับสวัสดีครับ นี่ ยั่วๆ ยั่วๆ โอ้ย เนื้อเป็นตาหวานนะครับ